ขั้นตอนการเชื่อมต่อ V9S มากกว่า 2 เครื่อง เริ่มต้นด้วยการเปิดทั้ง 3 เครื่องก่อนนะครับ จากนั้นทำการรีเซ็ตตัวเครื่อง V9S ทั้ง 3 เครื่อง ด้วยการกดปุ่มบวกคู่กับปุ่มใหญ่ค้างไว้ประมาณ 8 วินาทีนะครับ จนกว่าไฟสีม่วงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถึงจะปล่อยมือครับผม ทำการรีเซ็ตเครื่องทั้ง 3 เครื่องเลยครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่เราจะทำการจับเป็นคู่ก่อนนะครับ อันนี้เครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 2 นะครับ เราจะทำการจับเครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 2 ด้วยการกดปุ่มตรงกลางค้างไว้ เพื่อปล่อยสัญญาณบลูทูธ จากนั้นก็กดปุ่มเล็กรูปหมวกกันน็อกนะครับ ไฟจะกระพริบแบบนี้นะครับ รอสักครู่ครับสังเกตไฟนะครับว่าไฟจะกระพริบเป็นจังหวะ 2 ครั้งแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ จากนั้นก็จับคู่เครื่อง 2 กับเครื่อง 3 นะครับ ด้วยการปล่อยบลูทูธขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่อง 2 กับเครื่อง 3 นะครับนี่นะครับ กดปุ่มอินเตอร์คอมพร้อมกันนะครับ เครื่อง 2 กับเครื่อง 3 ครับ เดี๋ยวรอให้ไฟหยุดก่อนนะครับสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้เครื่อง 2 กับเครื่อง 3 ทำการจับคู่กันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการออกอินเตอร์คอมทั้ง 3 เครื่องนะครับ โดยการกดปุ่มเล็กนี้นะครับ สังเกตดูว่าไฟปุ่มเล็กรูปหมวกกันน็อกจะไม่มีสักเครื่องเลยนะครับ อันนี้คือการออกอินเตอร์คอมทั้งหมดทั้ง 3 เครื่องนะครับ จากนั้นวิธีการเชื่อมต่อทั้ง 3 เครื่องพร้อมกันก็คือการกดปุ่มอินเตอร์คอมนะครับ เครื่องละ 1 ทีนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ ดูจังหวะไฟครับผม ถ้าไฟกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้แสดงว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องที่ 2 นะครับ เครื่องที่ 3 นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม